ตึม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 เฮ้ยตึมตึมตึมตึมตึมตึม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 เฮ้ยตึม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  สวัสดี
ครับผม
กลับมาอีกครั้งกับซอมซ่อขอ
หาหนึ่งหา
หนึ่งหาหาหนึ่งอะไรล่ะ
หาหนึ่ง
ไม่ใช่คำผวนเออ้
โอ
พูดไอเขาเรียกว่าอะไร มาเขย่าความฮากันอีกแล้ว
แบบเขย่าโลกโอ้โห
ตอนนี้เรากำลังแบบ
กำลังรันโอ้โหรันวงการมาเลยเนี่ยขึ้นอีกสักพักขึ้นเทรน
เรียกว่าตลกเจนใหม่
รอดูแมนถือว่าเป็นการทวนมุกเก่าๆให้ให้แบบให้คนที่แบบไม่เคยเห็นมาย้อน
เอ่อมุกเก่ามุกใหม่แล้วก็มี
เออมุกเก่าเออ
คะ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 ไปใช่ปะ
พยายามให้ทันโลกทันสมัยอ่า
อืม เพราะมุกเนี้ยเราก็เอามาจากคาเฟ่
อ่าครับบอกคาเฟ่
คุณไปเคยไปคาเฟ่ไหมสมัยก่อนตอนน่าจะเด็กๆนะ
อ๋อ เด็กๆเคยไปไปกับไปกับไปกับแม่โอ้ยฮาแบบมุกมุกดีแบบตตลกโอ้โหอาหารอร่อยแบบคาเฟ่แอร์เย็นโทนากรุงธนคอมเพล็กซ์
ตลกตลกใช่ไหม แอร์เย็น โนคอมเพล็ก <laughs> อ่ะ
ศูนย์แหล่งรวมความบันเทิงนี่ครบวงจร
อ๋อ ที่นั่นเนี่ยผมก็เคยไปเคยไป
อ๋อ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยหืมอาหารนี่อย่างนี้
อืมอืมมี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 ตัวอย่างไหมว่าตอนนั้นมีอาหารอะไรอร่อยบ้าง
อืม โห ที่ผมไปกินอ่ะผมผมยังจำได้ติดอยู่เลยเมนู ขึ้น recommend เมนูของร้านเลย
อืม อ่ะ
กุ้งซ่อนหา
เอ๊ะเอ้ยแปลกๆนะ
เฮ้ยมีแค่เมนูเดียวร้านอื่นไม่มีมีแค่ร้านนี้ร้านเดียว
อ๋อมันจะมีแค่กรุงตรงกรุงธน
กรุงธนอย่างเดียวนี่จัดจานมาจานใหญ่ๆเลยผักโปะล้อมรอบสวยๆเลยแล้วเราให้กุ้งหนึ่งตัววางอยู่กลางจานว้า
สวยงาม อืม โอ้ กุ้งกุลากุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งฝอย
แฮะ เอาจะกินยังไงอะกินหลายคน
เขี่ยหาเอาซ่อนหาหาไม่ดีกุ้งตกแปลงร่างหากันที่ผายวอดลงมันมุดใต้โต๊ะอีกโห
อ๋อซ่อนหาซ่อนหา สั่งใหม่อีกเออ
สั่งใหม่จานใหม่อีกโห
อ๋อมีมีอย่างอื่นไหมเคยกินอย่างอื่นอีกไหม
ผมเห็น recommend เมนูที่สองอยู่
แม่อะไรอะไร
เนื้อทอด อืมเนื้อแดดเดียวอืมยังไงทุกร้านมีแต่ที่นี่แตกต่างจากที่อื่น
อืม อ๋อ แตกต่างยังไงแตกต่างยังไง
ที่นี่อื่นที่อื่นแบบเนื้อแดดเดียวห้าสิบบาทจานเท่าไหนจานเท่านี้เท่านี้โอ้โหที่กรุงธนเนี่ยจานเท่านี้
เล็กๆจะเล็กๆจะเล็กๆนะ โอ้โหใหญ่ดิใหญ่โตเลย
เนื้อแบบหกเจ็ดชิ้น
อืม
อืมเคี้ยวไปเถอะอร่อย ยันสิ้นเดือนก็ไม่หมดอ่ะ
อ๋อ เหนียวขนาดนั้นเลยคุณ
โอ้โหฟัน
ใส่ไง ร้านมาถึงร้านอื่นใช่ไหม
ฟัน อ๋อร้านอื่นร้านอื่น
อ๋อมีมีมีอย่างอื่นอีกไหม
อ๋อไหมมีมีเมนูนี้ดีเป็นแบบ recommend ใครพูดพูดชื่อใครก็รู้จัก
อ๋ออะไรอะไร
แปะซะแปะซะ
ปลาช่อนแปะซะอืม
อ่าใช่ สุดยอด
อยากกินเลย
วันนั้นไปแบบครอบครัวคนเยอะแต่กลัวเปลืองไงแต่ที่นี่เขา recommend มา ตัวเดียวไปยี่สิบกว่าคนคุ้มโอ้
คุ้ม อ๋อกินคุ้มคุ้ม
คุ้มคุ้มแบบ ทั้งคืนไม่หมด
อืมออกปลาตัวใหญ่
เนาะปลาเน่า
ร้านไหน ไม่ใช่กรุงไม่ใช่ไม่ใช่กรุงธนไม่ใช่กรุงธนใช่ไหม
ร้านอื่นร้านอื่นอ๋อก็ถือว่าแบบเป็นบรรยากาศคาเฟ่ครับสมัยก่อนอะไรเงี้ย
สมัยก่อน นอกจากมีตลกมี
อืม
นักร้องก็จะมีอาหารอร่อยอร่อยกินจริงๆอันนี้เป็นมุกเป็นมุกเป็นอะไรไปจริงๆก็อาหารอร่อยแหละ
นักร้อง หลายอย่างเออ เออ อืมอร่อยเจอแบบ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่า
ร้านกรุงธนแต่กรุงธนดีเจอแบบคนมีอำนาจผู้นงผู้นำมาเต็มเลย
อ๋อผู้นำประเทศ
ผู้นำนักร้องเข้าโรงแรม
แม่ บ้ากามไปแล้วเรานึกสายบ้ากามทุกคลิปเลย
โอ้โหไม่ได้เลยแต่คนชอบไม่ชอบเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่า
อ่าอ่าอ่า อ่า เออนั่นแหละก็
ไอ้เป็นเรา
ให้ย้อนยุคย้อนยุคกันไป
ย้อนยุคกันไปอ้าวเรามาสองคนเองเหรอถ้าวันนี้
เออนะแต่วันนี้เอ้ยเออ
ปกติเราจะมากัน
สาม
สามคนอ่ะอีกคนหายไปไหน
นั่นสิ
เฮ้ยอีก
อ๋อ ที่มาช้านี่คือไปแต่งตัวแต่งหน้า อ๋อสวยสวยวันนี้สวยไม่ค่อยพูดเลย
ไม่ได้
เลิศเลิศเลิศไง แต่งตัวอย่างนี้
อ๋อผมอยากดูดีครับผมอยากมาแบบว่า เป็นเกียรติแก่พวกคุณ
ใครใครบอกมึง ตลกหน้าตา
อ่าใช้แบบเขาเรียกใส่ชุดใส่ชุดไม่เน้นมุกไม่เน้นมุก ตัวช็อตตัวช็อต
ดูดีดูดีดูดี
แต่งตัวมาดูดีเลยดูดีกว่าคนอื่นเลยโห
อ๋อเริ่มมีชื่อเสียงแล้วไง
อ่าเริ่มอ่า
เริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีอะไรแล้ว
ดังพวกคนติดตามเยอะคนติดตามเยอะ
พันล้าน
พันล้านคน
ตำลึงขึ้นมาพันล้านที่บ้านจ้างช่างมาตัดอยู่
โอ้ย
แฉไปยาวเลยบอกตำลึงก็พอแห่ให้อยู่
แห่
แห่แห่ไม่ได้
จังหวะมา
เออ
แห่จังหวะไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิคุณ
โอ้จะช่วยก็ไม่ได้จะช่วยกระทุ้ง
แต่แต่พวกเราเริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะ
ถือว่าแบบเริ่มเข้าขากันแล้ว
นี่วันนี้ผมนั่งรถเมล์มากระเป๋ารถเมล์ทักเลย
คือมีชื่อเสียงแบบคนรู้จัก
ลงไหนจ๊ะ แห่
เฮ้เฮ้เฮ้
นั่นแหละ
โอ้
มีไหมคุณคุณเดี๋ยวนี้ไปเดินที่ไหนมาไหนเริ่มเริ่มมีคนทักไหม
ใช้คำแบบไปไหนแบบคนรู้จักแบบไปเมื่อวานผมแบบเพิ่งว่างอ่ะแบบเลิกงานเย็นๆหน่อยไปห้างเดินห้างโอ้โหแถวบ้าน
แอร์เย็น
โหแอร์เย็นสบายห้างใหญ่เข้าไปเท่านั้นแหละโหคนกรี๊ดทั้งห้าง
ชื่นชมในตัวคุณ
ตกบันไดเลื่อน
คุณคุณนอกจากหน้าตานี่มีอะไรดังอีกไหม
อ๋อวันนั้นผมไปห้างก็ไปกับเขานี่แหละ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันโอ้โห
เดินมาพอเขาตกบันไดเลื่อนเสร็จปุ๊บผมก็เดินพยุงช่วยเดินออกมาจากห้างอายไงเดินผ่านสนามเจอหมอดูหมอดูทัก
อุ้ยดวงไม่ดี
เอาเป็นไงสบายดีไหมพ่อหนุ่ม
ครับไป
เฮ้ไม่ได้
ช่วยช่วย
ช่วยช่วยช่วยกระทุ้งหน่อยช่วยกระทุ้งหน่อยเยี่ยมหน้าตาโอ้โหเยี่ยมเลย
เล่นหน้าเล่นหน้าหน่อยมาสักหนึ่งบทเพลงเล่นหน้าหน่อย
เล่นหน้า
ตึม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 เฮ้ตึมตึมตึมตึมตึมตึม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 เฮ้ตึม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 
โอ้ยไอ้ เหนื่อยแล้วสัก
พอแล้วต่อให้เต้นไม่เต้น
พอแล้ว คนเดียวเนี่ย
ความดังความดัง
โอ้โหเป็นไงความดังช่วงนี้
เนี่ยเมื่อวานผมซื้อเสื้อผ้าเพื่อแบบหาชุดเท่ๆมา
ให้มันเข้าให้มาถ่ายรายการ
โอ้โห
โอ้ยตกใจแรงจัง อ่ะผมไปเข้าห้างไปซื้อเสื้อมานี่ไปไวๆเลย
เออไปไวอ่ะเป็นไง
ในห้างของก็จะแพงหน่อย
โอ้ของแพง
เสื้อราคา สองพัน
โอ้
ผมต่อเหลือสี่สิบแม่ค้าให้
ให้เสื้อ
ให้แล้วไปเรื่องเสียงก็
นี่
คือชื่อเสียงก็เป็นเรื่องของนอกกาย
ของนอกกาย
เงินทองหาใหม่ได้
อ๋อ
ความดีสิ
คงทน
ความรวยไม่คงที่ความดีสิคงทน
คงทนอ่า ก่อนมาด้วย
งั้นเราก็ต้องทำความดีกันไว้
อ่า
ความดังของเรามันอาจจะไปไกลแต่ว่าความในใจของเราก็ยังอยู่อะไรวะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ
สูงลงลง
เลยไปแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแหม
อ๋อพูดถึงร้านอาหาร
อ่าอ่าเมื่อกี้ได้ฟังอยู่ข้างล่าง
อ๋อฟังอยู่ฟังอยู่ก่อนตอนตอนแต่งหน้าเดิน
อ่า
อ่า
ก่อนจะเดินมา
อืมอืม
ร้านอาหารคุณพูดถึงร้านนั้นใช่ไหมครับ ที่กุ้งซ่อนหา
อ่า
ร้านเดียวกันเลยแต่ร้านนั้นถือว่ายังดี
ทำไมอ่ะ
ร้านนั้นถือว่ายังดี ร้านอื่นเดินไปกินข้าวแมลงสาบเดินยั่วเยี้ยเต็มพื้นร้าน
โอ้โหน่า
โอ้ยเหี้ยสกปรกโอ้
ไม่เหมือนร้านนี้
อืม
อ๋อไม่มีแฟนสาบเลย
ร้านนี้
อยู่ในจานเลย
ชอบตลกทางนี้ คนดูชอบตลกทางแปลกๆหน่อย
เออแปลก
เอาเราเอาแบบแต่งตัว อี พีหน้าคงเราได้เห็นอะไรใหม่
ๆอ่าอาจจะแบบไม่ใช่อย่างนี้เออแต่งตัวดีกว่านี้
แต่งตัวใหม่ๆอืมอันนี้ดีแล้วเหรอ
ดีแล้ว นี่ดีของเขาแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
เสื้อ
ยืดอะไร คนละมุก
ชุดนี้ที่บ้านผมก็มี
เฮ้ยมีเหรอเหมือนกันเลยเหรอ
โอ้โหกว่าจะได้มาเนี่ยยาก
เฮ้ยทำไมครับ
ผมต้องไปนอนกับนักร้องสี่ห้าคืน
บ้าคุณไม่เอาของเขามาทำไมล่ะ เอาเกงลงเกงในคุณหยิบ
โอ้เลยเรื่องจริงด้วยเนี่ย
เรื่องจริงด้วยไอ้ผมรู้เลยผมรู้เลย
โอ้ ใครจะเป็นทางนั้นแล้ว
พูดถึงเรื่องนอนกับนักร้องวันนั้นพี่ชายผม
อ่าเป็นไง
ทำไม
ไม่ได้ไปนอน
ครับครับผม
ตึมตึม
พยายามนะพยายาม
พยายามตลกพยายาม
สู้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 
ฮะสู้ๆตลกใหม่ตลกใหม่
อืมอืม
เพิ่งเพิ่งดูมุกใหม่ปกติดูแบบตลกยุคใหม่ไม่ได้ดูยุคเก่าจังหวะเขาเลยไม่ได้
คือการทดสอบนักแสดงนะ
อ่าสายนักแสดงเขาแบบใช้หน้าเป็นอาวุธ หน้าตาเป็นอาวุธ
ตึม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 
คือหน้าหล่อแหละ
ตึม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 
โอ้ยเชี่ย
น่าเกลียด
อืม
นี่อีกแล้ว
สตาร์แวร์
สตาร์วอร์นั่นแหละชื่อเสียงมันก็เป็นของนอกกาย
เออ
อืมไม่ตายก็หาใหม่ได้
ใช่แต่ตอนนี้ผมหาอยู่ยังหาไม่เจอ
อ่าไม่กำลังมากำลังมาค่อยมา ต้องรอ
ไม่หรอกเราก็สร้างความบันเทิงแหละ
ถ้าชอบก็เรื่อยๆสนับสนุนกันเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
เอาแค่นี้มึงจะจบ
ปิดมันปิดแล้ว
มึงจะจบแค่นี้เหรอพี่
มึงต้องห้ามกูดิ
อ๋อ
เออเพื่อคุย
พึ่งไงผมเห็นมึงอยู่ดีจะปิดสนับสนุนกันได้สนับสนุนกันได้
อ่ะงั้นมาเลย ผมให้คุณเต็มที่ อี พี นี้เพราะ
นี่
แต่คุณก็แต่งหน้ามาแล้วยัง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 มาสิบยี่สิบ
อ่ะ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมมีบัตรเงิน
ผมมีบัตรทอง
มีบัตรรับรอง
ผมมีบัตรสามสิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถ
ชอบขึ้นเรือ
ชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบกินลิฟต์
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบลงรถ
ชอบลงเรือ
ชอบลงเหนือ
ผมชอบลงลิฟต์
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมช่วยคนจน
ผมช่วยคนรวย
ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์
อ่ะพออ่ะวันนี้ก็เหนื่อยพอแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับเจอกันที่หน้า
แต่งหน้ามาเอาซะหน่อย